หลายคนมองว่าเงินเฟ้อในฝั่งของสหรัฐปรับตัวผ่านจุดสูงสุดไปแล้ว แต่ว่าธนาคารกลางสหรัฐก็ยังมีท่าทีที่จะขึ้นดอกเบี้ยอีกล่าสุดเนี่ยธนาคารกลางสหรัฐก็อาจจะขึ้นดอกเบี้ย 75 basis point ในการประชุมครั้งหน้า ซึ่งอาจจะทำให้ตลาดมีการปรับฐานได้ นักลงทุนหลายคนก็ต้องมานั่งติดตามภาพกันนะครับว่าภาพรวมของเงินเฟ้อในฝั่งของสหรัฐที่ผ่านจุดสูงสุดไปแล้ว ยังคงน่ากลัวอยู่หรือเปล่า และธนาคารกลางสหรัฐจำเป็นที่จะต้องขึ้นดอกเบี้ยมากขนาดไหน และการขึ้นดอกเบี้ยขนาดไหนจะทำให้ตลาดที่มีโอกาสที่จะปรับฐานต่อไป และถ้าสำหรับนักลงทุนแล้วนะครับภาพรวมของเงินเฟ้อสูง รวมถึงภาพรวมของดอกเบี้ยนโยบายที่อยู่ในระดับที่สูง นักลงทุนเนี่ยควรจะลงทุนในการลงทุนแบบไหนดีสำหรับในช่วงนี้นะครับสิ่งที่นักลงทุนเนี่ยเรียกว่าไม่ติดตามไม่ได้เลยก็คือภาพของเศรษฐกิจสหรัฐแล้วก็ภาพรวมของเงินเฟ้อเหตุผลหลักๆเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นเพราะว่าธนาคารกลางสหรัฐมองว่าเงินเฟ้อเป็นปัญหาแล้วก็จำเป็นจะต้องจัดการนะครับให้เงินเฟ้อเนี่ยปรับลงไปในระดับที่เหมาะสมก่อนแต่ถ้าเกิดเราดูภาพจริงๆเนี่ยถามว่าความกังวลมันจะอยู่จุดไหนผมเอาภาพของเงินเฟ้อมาให้ดูนะครับ ภาพของเงินเฟ้อที่ชัดเจนเนี่ยก็คือภาพนี้นะครับ เส้นสี น้ำเงินน้ำเงินเนี่ยก็คือภาพของเงินเฟ้อณปัจจุบัน สังเกตว่าถ้าเกิดลองกลับไปเปรียบเทียบจริงๆเนี่ยเงินเฟ้อที่สูงขึ้นถึงระดับประมาณ 8% เคยเกิดขึ้นในฝั่งของเศรษฐกิจสหรัฐนะครับก็ย้อนกลับไปก็คือปี 1970 ถึง 1980 ในสมัยนั้นเนี่ยธนาคารกลางสหรัฐก็มองว่าเงินเฟ้อเป็นปัญหาจริงๆแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จำเป็นจะต้องขึ้นดอกเบี้ยนโยบายเพื่อควบคุมคำถามก็คือดอกเบี้ยนโยบายที่ต้องควบคุมเนี่ยมันสูงขนาดไหนเป็นเส้นสีขาวๆที่ผมมาให้ดูนะครับว่า สมัยก่อนเนี่ยธนาคารกลางสหรัฐจำเป็นจะต้องขึ้นดอกเบี้ยไปเกิน 10% นะครับในช่วงประมาณปี 1970 แล้วก็ขึ้นดอกเบี้ยไปสูงถึงประมาณกว่า 20% ในช่วงประมาณปี 1980 ถึงจะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยปรับตัวลงมาได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดธนาคารกลางยังมองว่า เงินเฟ้อเป็นปัญหาของเศรษฐกิจสหรัฐที่จำเป็นต้องแก้ไขเร่งด่วนก็มีความกังวลจริงๆนะครับว่าครั้งนี้อาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยไปได้สูงกว่านั้นได้นะครับอย่างณปัจจุบันเนี่ยที่ดอกเบี้ยอยู่แค่ประมาณ 1% ก็แน่นอนว่าธนาคารกลางสหรัฐจำเป็นที่จะต้องขึ้นดอกเบี้ยไปสูงกว่านี้เพื่อควบคุมเงินเฟ้อ คำถามก็คือหลังจากนี้เนี่ยภาพรวมของเงินเฟ้อจะเป็นยังไงแล้วจะส่งผลให้ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยไปขนาดไหนตอนนี้ธนาคารกลางสหรัฐก็ยังมองโลกในแง่ดีอยู่นะครับว่าเงินเฟ้อผ่านจุดสูงสุดไปแล้วแล้วก็จะมีโอกาสที่จะปรับตัวลงถ้าเกิดเรามองภาพว่าราคาสินค้าในฝั่งของสหรัฐเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่าจ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาอสังหาริมทรัพย์หรือว่าราคาสินค้าพลังงานไม่ปรับตัวสูงขึ้นไปอีกเราจะเห็นภาพรวมของเงินเฟ้อที่เป็นเงินเฟ้อในฝั่งของสหรัฐที่เป็น core แล้วก็เป็น headline ของ inflation เนี่ยปรับตัวลงมาได้อยู่ในระดับประมาณ 3% ถ้าเกิดเป็นภาพอย่างนั้นนะครับธนาคารกลางสหรัฐปีนี้ก็จะเป็นไปตามที่เขาตั้งเป้าไว้ก็คือน่าจะขึ้นดอกเบี้ยในท้ายปีนี้เนี่ยขึ้นไปอยู่ที่ระดับประมาณ 1.75 ถึงประมาณ 2% นะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยก็จะขึ้นดอกเบี้ยไปที่ 2.5% ถึง 2.5% Key point หลักๆก็คือเฟดเนี่ยยังไงก็ตั้งเป้าที่จะขึ้นดอกเบี้ยแน่นอนเพราะว่าถึงแม้ว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะปรับตัวลงมาแล้วนะครับแต่ว่าดอกเบี้ยนโยบายก็ยังถือว่าต่ำกว่าเงินเฟ้อที่เป็นเงินเฟ้อพื้นฐานอยู่อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับต่อให้ลงมาตามที่เป็นเป้าหมายของธนาคารกลางสหรัฐก็ยังเห็น core inflation ที่ระดับประมาณ 3% ซึ่งก็ถือว่าสูงกว่า long run แล้วก็สูงกว่าดอกเบี้ยและดอกเบี้ยก็ควรจะอยู่สูงกว่า inflation นั่นเองแต่ถ้าเกิดเรามองดูจริงๆภาพที่จะทำให้ตลาดเนี่ยมีความกังวลนะครับไม่ใช่ว่าเป้าหมายของธนาคารกลางสหรัฐอยู่ที่ไหนแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าจะอยู่ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วแค่ไหนแล้วก็จะมีการปรับเป้าตรงนี้ด้วยหรือเปล่า ภาพรวมที่น่าสนใจณปัจจุบันเนี่ยตลาดมองว่าธนาคารกลางสหรัฐนะครับอันนี้เป็นการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐที่น่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือน6เดือน7นะครับแล้วก็ต่อเนื่องไปทุกประมาณ6สัปดาห์นะครับหลังจากนี้ไปจนถึงปีหน้าเนี่ย12 เดือนหลังจากนี้นะครับหน้าตาน่าจะเป็นยังไงให้สังเกตดูจริงๆเนี่ยก็จะสังเกตว่าการประชุมครั้งหน้าตลาดเนี่ยมองว่าเฟดน่าจะขึ้นดอกเบี้ยอีก50 สตางค์นะครับหรือว่าประมาณถ้าเทียบเป็นครั้งละ25ก็คือเป็น2ครั้งนะครับในครั้งหน้าครั้งเดียวเลยแล้วก็ขึ้นดอกเบี้ยอีก50 สตางค์ในครั้งถัดไปหลังจากนั้นก็จะขึ้นดอกเบี้ยอีก25 สตางค์นะครับไป3ครั้งไปจบที่ 2.75 เพราะฉะนั้นตลาดเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับฐานได้ในกรณีที่1นะครับถ้าเกิด นักลงทุนเนี่ยคิดว่าเฟดมีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยมากกว่า50 basis point ในการประชุมครั้งหน้าเหตุการณ์นี้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าเงินเฟ้อณปัจจุบันเนี่ยแม้จะผ่านจุดสูงสุดไปแล้วแต่ว่าสังเกตดูชัดเจนนะครับก็จะไม่ปรับตัวลงเพราะว่าฐานของเงินเฟ้อเนี่ยยังอยู่ในระดับที่ต่ำ อย่างที่2ก็คือเป้าหมายของธนาคารกลางสหรัฐก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับอยู่ที่ประมาณ 2.75 กว่าเปอร์เซ็นต์ณปัจจุบันเนี่ยอยู่แค่ประมาณ 1% เท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดตลาดเนี่ยถือว่ารับได้นะครับในการปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นเร็วเนี่ยก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่ธนาคารกลางสหรัฐจำเป็นจะต้องชะลอการขึ้นดอกเบี้ยแต่ถ้าเกิดตอนนี้ตลาดมองว่าธนาคารกลางสหรัฐจะขึ้นดอกเบี้ยแค่50 basis point นะครับก็ต้องระวังว่าถ้าเกิดเฟดเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยมา75 basis point ก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ปรับฐานเช่นเดียวกับ มุมมองของตลาดในช่วงก่อนที่จะขึ้นดอกเบี้ยในครั้งที่ผ่านมานะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดแรกที่ต้องระมัดระวังนะครับว่าจากตรงนี้ไปถึงวันที่ 15 เดือนมิถุนายนนะครับก็มีความเป็นไปได้ที่ตลาดอาจจะ price in นะครับการปรับขึ้นดอกเบี้ยที่สูงขึ้นกว่า 50 basis point ของเฟด อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือการประชุมครั้งหน้าจะมีการประกาศ dot plot ที่ผมเอาภาพมาให้ดูเมื่อกี้นะครับว่าถ้าเกิดเป็นภาพของ dot plot จริงๆเนี่ยณปัจจุบันตอนนี้ธนาคารกลางสหรัฐมองว่าค่าเฉลี่ยของปีนี้เนี่ยอยู่แค่ประมาณ 1.75 นั่นเองแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยถ้าสังเกตดูตอนนี้ที่ตลาดรับได้นะครับว่าผ่านไปแค่ครึ่งปีนะครับก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 2% ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันที่ถ้าเกิดธนาคารกลางสหรัฐอยากจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วนะครับแล้วก็อยากจะจบเร็วจริงๆ ก็อาจจะมีการปรับ dot plot นะครับหรือว่าปรับมุมมองของดอกเบี้ยณปีปัจจุบันนะครับก็คือปี 2022 เนี่ยให้ขึ้นมาจากระดับประมาณ 1.75 มาอยู่ที่ประมาณ 2.75 เลยซึ่งตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะเห็นตลาดปรับฐานในระยะสั้นเช่นเดียวกันนะครับคราวนี้ความน่าสนใจมันมีอยู่2อย่าง อย่างแรกก็คือถ้าเกิดเรามีเงินเฟ้อเฉยๆนะครับแล้วเราไม่มีการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐผมเชื่อว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตลาดและสิ่งที่นักลงทุนควรจะต้องระมัดระวังก็คือก่อนหน้านี้นะครับการลงทุนที่เน้นเติบโตสูงนะครับก็จะมีตัวแทนนะครับก็คือการลงทุนที่สามารถปรับขึ้นได้ด้วยราคาไม่ต้องเน้นการเติบโตด้านปริมาณนะครับอย่างเช่นกลุ่มที่เป็นสินค้าโภคภัณฑ์แล้วก็จะเห็นแล้วนะครับว่าเราอาจจะบริโภคที่ปริมาณเท่าเดิมไม่ได้มีโกรทมากแต่ว่าราคาสามารถปรับตัวบวกได้จุดตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถเข้ามาแย่งความน่าสนใจของตลาดจากหุ้นโกรทที่เคยโดดเด่นในช่วงประมาณ 10-20 ปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะเห็นนะครับถ้าเกิดมีเงินเฟ้ออย่างเดียวเนี่ยก็คือการย้ายจากหุ้นโกรทไปอยู่หุ้น value นะครับภาพที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยก็คือเดี๋ยวผมหลบให้ดูนิดนึงนะครับนี่จากดัชนีรัสเซล 1,000 นะครับที่เทียบ growth กับ value เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดเราลองเปรียบเทียบดูจริงๆเนี่ยความน่าสนใจนะครับก็คือในช่วงที่เป็นวิกฤต .com นะครับตรงที่ปรับตัวขึ้นไปสูงที่สุดเนี่ยดัชนี growth นะครับต่อ value เนี่ยขึ้นไปถึง 2,200 จุด รอบนี้เนี่ยขึ้นไปถึง 1,800 จุดนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยลงมาที่ระดับ 1,400 จุด ซึ่งถ้าเทียบกับในช่วงก่อนวิกฤต .com นะครับในช่วงประมาณปี 1990 เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าไม่ได้ปรับตัวแพงขึ้นมาก แต่ถ้าเกิดเราลองเทียบกับช่วงก่อนหน้าเนี่ยก็อาจจะต้องลองคิดได้ว่าถ้าเกิดหุ้น value สามารถกลับมาได้เท่ากับช่วงหลังจากวิกฤต .com นะครับก็อาจจะเห็นการปรับฐานที่แรงกว่านี้นะครับหรือว่าอาจจะเห็นการปรับฐานที่ลงไปได้อีกประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ ในหุ้น growth นะครับหรือมองโลกในแง่ดีก็คือหุ้น growth อาจจะมีการปรับฐานลงอีกสักประมาณ 10% ในขณะเดียวกันหุ้น value เนี่ยก็อาจจะมีการเพิ่มขึ้นในเชิงของมูลค่าเนี่ยกลับขึ้นมาได้อีกสักประมาณ 10-15% เช่นเดียวกันนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เป็นความน่าสนใจที่นักลงทุนต้องระมัดระวังนะครับก็คือภาพรวมของ สินทรัพย์ที่ถูกและแพงสินทรัพย์ที่ถูกและแพงเนี่ยก็เป็นปัญหาหลักของการขึ้นดอกเบี้ยรอบนี้นะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ต้นทุนการเงินเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนักลงทุนก็จะพยายามลดสินทรัพย์ที่มีราคาแพงแล้วก็พยายามจะกลับเข้าซื้อสินทรัพย์ที่มีราคาถูกณปัจจุบันเนี่ยผมเอาเส้นสีขาวมาให้ดูนะครับก็คือเป็น long term PE ของ S&P 500 จะสังเกตเห็นว่าช่วงก่อนที่จะเข้า วิกฤตรอบนี้เนี่ย PE ของ S&P 500 เนี่ยขึ้นไปสูงสุดถึงระดับประมาณ30 กว่าเท่านะครับซึ่งสูงใกล้เคียงกับช่วงวิกฤต .com ตอนช่วงประมาณปี 2000 แล้วนะครับ ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามีความเสี่ยงมากๆนะครับที่หุ้นเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับฐานแต่ว่าพอผ่านมานะครับถึงณปัจจุบันเนี่ยการปรับฐานล่าสุดทำให้จริงๆแล้วเราสังเกตเห็นเลยนะครับว่าหุ้นณปัจจุบันเนี่ยปรับตัวลงมาถึงประมาณ 10-20% นะครับก็ไม่ได้แพงมากแล้วแต่ว่าก็ยังถือว่าแพงอยู่ถ้าเทียบกับเส้นสีน้ำเงินนะครับซึ่งก็คือ MSCI All World Index ถ้าเกิดภาพเป็นแบบนี้นะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าโอกาสที่จะเห็นนักลงทุนเนี่ยปรับจากกลุ่มที่ราคาแพงนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี healthcare นะครับหรือว่ากลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยเนี่ยไปสู่กลุ่มที่ถูกกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มธนาคาร Infrastructure หรือว่า Utility เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นภาพรวมจริงๆเนี่ยความน่าสนใจของการลงทุนในอนาคตนะครับหรือว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากการปรับฐานรอบนี้เนี่ยณปัจจุบันก็ต้องบอกว่าหุ้นในฝั่งของสหรัฐเนี่ยถือว่าไม่ได้แพงมากแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็ยังมีอยู่2อย่างก็คือเงินเฟ้อแม้จะผ่านจุดสูงสุดไปแล้วก็ยังคงอยู่ในระดับที่สูงนะครับเพราะฉะนั้นการจะเห็นนักลงทุนเปลี่ยนจากการลงทุนที่เน้นการเติบโตสูงไปสู่การลงทุนที่เน้นมูลค่าของสินทรัพย์ก็ยังมีอยู่และเราก็ยังเชื่อว่าน่าจะเกิดขึ้นไปอีกสักประมาณส่วนต่างน่าจะลดลงจาก10 กว่าเปอร์เซ็นต์ไปเหลือประมาณ20 กว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับจุดที่2ที่น่าสนใจก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ธนาคารกลางยังมองเงินเฟ้อเป็นปัญหาก็มีความเป็นไปได้สูงที่ธนาคารกลางเนี่ยจะต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องเพราะฉะนั้นการขึ้นดอกเบี้ยก็จะทำให้ตลาดเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดที่แพงที่สุดของตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มเทคโนโลยีกลุ่ม healthcare หรือว่ากลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยพวกอย่างนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะปรับฐานลงได้เช่นเดียวกันนะครับกลุ่มที่ถูกกว่านะครับแล้วก็กลุ่มที่ไม่ได้แพงมากในเชิงของ valuation เนี่ยก็อาจจะมีนักลงทุนที่ย้ายการลงทุนเข้าไปซื้อในช่วงที่ดอกเบี้ยเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับขึ้นกลุ่มที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับในช่วงการปรับขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐรอบนี้ถ้ามีการปรับฐานลงมาอีกแล้วเราสามารถกลับเข้าไปได้เนี่ยก็คือกลุ่มธนาคารนะครับแล้วก็กลุ่มสาธารณูปโภครวมไปจนถึงกลุ่มพลังงานครับ
ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารจาก Money Chat ได้ทุกช่องทางออนไลน์นะคะ